จากกรณีประเด็นดราม่าร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดติดป้ายคิดเงินไรเดอร์ที่นั่งรอในร้านครั้งละ 10 บาท จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ก่อนที่ต่อมาค่ะเจ้าของร้านได้ออกมาชี้แจงว่า ติดป้ายไปเพราะร้านมีพื้นที่คับแคบ หากไรเดอร์เข้ามารอด้านในก็จะยิ่งแออัด แต่ไม่เคยคิดที่จะเก็บเงินไรเดอร์จริงๆ รวมถึงไม่ได้มีเจตนาดูถูกเหยียดหยาม และรู้เท่าไม่ถึงการณ์คิดเร็วทำเร็วไป พร้อมขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ล่าสุดค่ะเพจอีซ้อขยี้ข่าว3ได้โพสต์ภาพร้านดังกล่าว ซึ่งมีป้ายติดหน้าร้านว่าห้องว่างให้เช่า พร้อมระบุข้อความว่า จากข่าวร้านข้าวมันไก่เก็บเงินไรเดอร์ 10 บาท ถ้านั่งในร้าน ล่าสุดตอนนี้ร้านปิดกิจการ และปล่อยห้องว่างให้เช่าแล้ว กระแสโซเชียลมันน่ากลัวจริงๆ พร้อมระบุใต้คอมเมนต์ด้วยว่า คือเวลาผิดอะสิ่งแรกคือต้องขอโทษ และการขอโทษควรมาจากใจ ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล108มาอ้าง หรือ fierce ใส่แค่สั้นๆ แต่ไม่แท้ คนเขาดูออกว่าจริงหรือปลอม